สวัสดีค่ะ วันนี้หมอนทองพาเที่ยวพากิน วันนี้เราจะมาทำแกงหยวกใส่ไก่นะคะ ที่เราเตรียมไว้ก็คือหยวกนะคะ หยวกกล้วย ตอนนี้เอาใยออกด้วยนะคะ เอาใยหยวกหยวกกล้วยออกด้วย เตรียมพร้อมแช่น้ำไว้นะคะ แล้วก็จะมีไก่ ไก่ตัวนี้จะเป็นไก่พื้นเมืองนะคะ ไก่พื้นเมืองนี่ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ เครื่องปรุง ก็จะมี มะแขวน ข่า ตะไคร้ กระเทียม หอมแดงนะคะ หอมแดงมันหมดก็เลยได้แค่นี้ <laughs> เกลือกะปินะคะ หรือว่าปลาร้าก็ได้ แล้วก็มีพริกแห้งนะคะ ตัวนี้เราก็จะมาเตรียมเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทำการแกงนะคะ เพื่อนๆ แกงหยวกใส่ไก่ ไก่พื้นเมืองนะคะ ไก่นี่ย่างเรียบร้อยด้วยเนี่ย ไก่นี่ต้องย่าง ย่างแล้วเอามาแกงอร่อย หยวกก็ต้องเป็นหยวก หยวกกล้วยเอาที่อ่อนๆนะคะ เอาที่อ่อนๆ เอาใยออกให้หมดด้วยนะ ถ้าเอาใยออกไม่หมด เดี๋ยวเวลาเรากินมันจะติดคอนะคะ วันนี้ชิ้นใหญ่มากเลย เดี๋ยวต้องออกอีกนิดนึง อืม โอเคนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเตรียมเครื่องปรุงแล้วจะไปโขลกเครื่องปรุงก่อนนะคะ อ่า น้ำพริกตำเสร็จแล้วนะคะ ไก่ เรียบร้อย หยวกเรียบร้อย ตอนนี้เรามาใส่หม้อเลยนะคะ เอาน้ำพริกใส่หม้อเลยค่ะ นี่ใส่เข้าไปเลย ใส่น้ำพริกเสร็จแล้วก็ใส่ไก่เลยนะคะ รอให้น้ำพริกเดือด พริกเดือดก็ใส่ไก่เลย เดือดแล้ว พริกเดือดแล้วใส่ไก่เลย เรียบร้อยค่ะ ทีนี้ก็รอให้ไก่ใกล้สุก ก็เอาหยวกเข้าลงนะคะ ใส่หยวกลงไปนะคะ ไก่เริ่มสุกแล้ว ใส่หยวกได้เลยนะเจ้า อ้าว ใส่หยวกเลยค่ะ ใส่หยวกใส่ใบมะกรูดนะคะ ยังมีใยอยู่เลยเนี่ย เยื่อใยต่อกัน ไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆอะ จะได้มีเยื่อใยต่อกันเนาะ แกงหยวก แกงอย่างมีเยื่อใยค่ะ อ่า นะคะ แล้วอย่าลืมตัวนี้ด้วยนะ อร่อยไม่อร่อยอยู่ตรงนี้ด้วยจ้า รสหมูก้อนหมดแล้วนะเนี่ย หมดแล้วนะคะเพื่อนๆ เหลือก้อนเดียวเอง แต่เราใส่แค่ครึ่งเองนะ เนี่ยใส่แค่ครึ่งเดียวเองฮ่าใส่ไปเลย เดี๋ยวเอา เอาอะไรมา อ๋อ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อ่า หอม หอม หอมกะปิค่ะ อันนี้บ่ได้ใส่ปลาร้านะคะ เพราะปลาร้าหมดค่ะ ใส่แต่กะปิอย่างเดียวเลย ใส่แต่กะปิอย่างเดียว ใส่ขนอ พริกเกลือหอมจะไคร้ค่ะเนาะ ใบมะกรูด ใส่พร้อมไปแป๊บเดียว เดี๋ยวหยวกสุกก็เสร็จเลยจ้ะ เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวหยวกสุกก็เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคนะคะ แกงต่อเนาะ แกงต่อให้สุกเลย ให้หยวกสุกนะคะ แกงต่อไปให้หยวกสุกนะคะ สุกแล้วค่ะ เพื่อนๆ สุกแล้วเจ้า ลองชิมดูก่อนเนาะ รสชาติจะเป็นอย่างไร อร่อยแน่ๆเลยเจ้า ชิมดูก่อนนะเจ้า อือหือ อร่อยมากเลยเจ้า แค่น้ำก็อร่อย เข้มข้นมากหนัว พอเราใส่กะปินัวมากเลย เนาะ อร่อยมาก ปิดแก๊สก่อนนะเจ้า อร่อย อร่อย เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงหยวกใส่ไก่เจ้า แกงหยวกใส่ไก่นะเจ้า วันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วเจ้า เอาใส่ปิ่นโตไปกินที่ร้านนะเจ้าที่ทำงาน อันนี้มีลาบป่าที่เหลือตะคืนอุ่นเรียบร้อยแล้วค่ะ ลาบป่ากับแกงหยวกเนาะวันนี้เนาะ เอาไปกินที่ทำงานนะคะ ร้อนอยู่เดี๋ยวค่อยปิดฝาเนาะ เจ้าขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคน วันนี้มากินแกงหยวกใส่ไก่ด้วยกันนะเจ้าเนอะ แกงหยวกแซ่บๆนัวๆนะคะ แกงหยวกใส่ไก่เมือง โตยไก่ตีไก่จนนะคะเนี่ย อร่อยนะเจ้าเนอะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งหมอนทองพาเที่ยวพากินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ตอนนี้ขออนุญาตไป เตรียมตัวจะไปร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปทานข้าวที่ร้านนะคะ ข้าวนึ่งด้วยวันนี้มีข้าวเหนียวค่ะ บ๊ายบายนะคะ เพื่อนๆทุกคน จุ๊บๆค่ะ